อ่าปล่อยคลัตช์นะ ให้ข้างรถทางด้านซ้ายของเรานะครับ ห่างจากรถคันสีขาวคันหน้านะ ประมาณ หนึ่งเมตรนะ แล้วก็ให้เราขับรถโดยตั้งหลักให้หน้ารถเราเลยหน้ารถเขาขึ้นไปก่อนนะ บางคลิปบอกว่าให้กระจกข้างของเราตรงกับกระจกข้างของเขาเนี่ยไม่ได้เสมอไปนะครับน้องแอดนะเพราะอะไรรู้ไหมความยาวของรถไม่เท่ากัน และบางครั้งเขาอาจจะขับรถสวนเลนเรามาอยู่นะโอเค ขึ้นไปนิดนึงครับขึ้นไปนิดนึงยังขึ้นได้อยู่ ขึ้นไปนิดนึงครับ อ่าแล้วหยุดครับโอเคอ่าเข้าเกียร์ถอยหลังว่างขวาสุดลงอ่าโอเคแล้วก็หัน นะครับไปมองให้ท้ายรถกระบะของเรานะครับอยู่ตรงกับท้ายรถกระบะคันสีขาวโอเคเท้าขวาวางไว้ที่แป้นเบรกแล้วปล่อยคลัตช์ช้าๆครับอ่าหันไปมองครับน้องแอด อีกนิดนึง พอเราจะถอยหลังเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายหมุนครั้งที่หนึ่งหมุนซ้ายให้สุดเลยครับน้องแอด สุดเลยนะหมุนสุดปุ๊บคืนกลับมาทางขวานิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบพวงมาลัยเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบบังคับเลี้ยวเสียหายเร็วนะโอเคตอนนี้มองกระจกมองข้างด้านขวาครับมีรถใครมาไหม
ไม่มีครับ
ปล่อยคลัตช์ให้รถไหลช้าๆให้ท้ายรถด้านขวานะอยู่ตรงกับไฟหน้าด้านในของรถคันสี ดำก็คือไฟหน้าด้านซ้ายนะครับถ้าเขาจอดอยู่ริมถนนฟุตบาทก็ไฟหน้าด้านซ้ายที่ติดกับฟุตบาท อีกครับ อีกครับ อีกนิดนึงยังได้อยู่ อีกครับอีกนิดนึง อีกนิดนึง อ๋อได้แล้วนะโอเคหยุดรถคืนไว้กับ ให้พวงมาลัยตรงรถตรงโลโก้หงายมาสองครั้งนับหนึ่งนับสองโอเคครับอ่าแล้วก็ ปล่อยรถไหลช้าๆนะครับเบรกแปะไว้นะแล้วก็ปล่อยคลัตช์ช้าๆให้รถไหลนะครับ
ศิลปะดนตรีไทย
ปล่อยรถไหลครับ ให้ด้ามจับประตูนะครับอันแรกนี้นะ อยู่ตรงกับเส้นสีขาวเลยปล่อยรถไหลครับ
ร้องเล่น แล้วก็ร้องส่ง ไม่ใช่ร้องส่งเดชนะร้องส่งนี่นะครับ เออนะแต่เดี๋ยวไปดูเขาบนเวทีแล้วกัน
อีกนิดนึง
อยากจะรู้ว่ามันมันขนาดไหนลองไปฟังดู
อ่าได้แล้ว ประมาณนี้นะ
บนเวทีวัฒนธรรมไทยใกล้ๆกับเรือนไทย
หรือจะให้คานเอทางด้านซ้ายอยู่ตรงกับ ไฟท้ายด้านขวาของรถคันสีขาวก็คือไฟท้ายด้านนอก
ใกล้ๆกับวัดสาร นะฮะ
ได้แล้วหยุด อ่าตอนนี้ท้ายรถเราเอียงซ้ายอยู่นะหมุนขวาให้สุดเลยครับน้องแอด
ตอนนี้มาแล้วหัวหน้ามาแล้ว
หมุนให้สุดเลยนะตอนหมุนไม่ต้องไปนับรอบพอหมุนสุดปุ๊บคืนกลับมาทางซ้ายนิดนึงโอเคเบรกแปะไว้แล้วก็ปล่อยคลัตช์ช้าๆ ให้รถไหลอย่างช้าๆโอเคปล่อยรถไหลครับ
บอกแล้วว่ามานั่นเป็นยังไง
อ่าปล่อยคลัตช์ให้รถไหลช้าๆดูหน้ารถอย่าปัดชนคันสีขาวนะถ้าได้ตามสูตรนี้นะ
อันนี้ใส่มงคลเป็นชุด หนึ่งร้อยบาทใส่ตู้ใหญ่นี่นะแล้วเอาไปไหว้พ่อ
ก็จะไม่ชนแน่นอน
โน่นน่ะตรงโน้นน่ะที่โต๊ะนั่นแหละไปวางที่โต๊ะ
ปล่อยรถไหลครับ
นี่ใส่ตู้ใหญ่นี่นะไอ้ตู้นี้
อ่า นะรถไม่ปาดชนมองกระจกมองข้างด้านซ้ายเนี่ยรถเราก็จะชิดเข้าหาเส้นสีขาว นะครับ อ่ามองโอเคปล่อยรถไหลครับถ้ามีกล้องก็มองกล้องนะมองกระจกซ้ายมองกระจกขวาอ่ะหันไปมองข้างหลังประกอบด้วยได้นะถอยหน้าจะถอยทีเดียวได้เลยเอาถอยรถให้ตรงเลยนิดนึง นะครับมองกระจกซ้ายด้วยให้รถตรง อ่าตรงเลยอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่าตรงแล้วหยุด อ่าขึ้นกลับนะครับขึ้นกลับก่อน มือขวาขึ้นซ้ายกลับนับหนึ่งนับสองโอเคเข้าเกียร์ว่างแล้วดึงเบรกมือ อ่าดึงเบรกมือครับโอเคอ่าปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรกได้ นะครับปิดไฟฉุกเฉินนี่คือเราถอยหลังเข้าเทียบฟุตบาทข้างทางได้เลยใน ครั้งเดียวต้องแก้ไขอะไรไหม ไม่ต้องแก้เลยเนาะถ้ามีสูตรถ้ารู้วิธีก็ง่ายโอเคสมมติเราจะขับออกครับก็ เท้าขวาเหยียบเบรกก่อนแล้วก็ลดเบรกมือลง เราจะขับออกนะดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มแล้วก็เหยียบคลัตช์สุดเข้าเกียร์หนึ่งครับ เข้าเกียร์หนึ่งอันนั้นเกียร์สามโอเคดันซ้ายดันขึ้นโอเคแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวา เมื่อกี้เราถอยเข้ามาได้เลยในครั้งเดียว
ครับ
ไม่ได้แก้ไขขยับเดินหน้าถอยหลังเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะหมุนขวาสุดออกไปเลยได้ในครั้งเดียวนะโอเคหมุนขวาให้สุดเลยครับน้องแอด สุดเลยนะ สุดอ่าแล้วมองกระจกขวามีใครไหม
ไม่มีครับ
อ่ามองข้างหน้ามีใครไหมโอเคเท้าซ้ายปล่อยออกมาจากแป้นคลัตช์อย่างช้าๆให้รถค่อยๆไหลขึ้นไป อ่ามองขวาซ้ำอีกทีมีใครไหมครับ
ไม่มีครับ
มองข้างหน้าพ้นไหมพ้นเนาะโอเคอ่าขึ้นไปกลับครับ ดีครับแล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้านะครับเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้ว ลองไปฝึกใช้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูป๊อกด้วยนะครับสวัสดีครับ